ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU ที่นี่มีคำตอบกับผมมนชนเตวิยะฝ่ายสื่อสารการตลาดนะครับครับวันนี้ครับก็เป็นอีกเทปหนึ่งที่เราจะมาคุยในเรื่องของ นักศึกษานะครับเกียรตินิยมเหรียญเงินนะครับก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับคือน้องชยุทธทองพันช่างนะครับซึ่งน้องเรียนในสาขาวิทยาศาสตร์บัณฑิตหลักสูตร 4 ปี วิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับสำนักวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับน้องกันนะครับว่าจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ของน้องในสาขานี้นะครับประสบการณ์ในการเรียนและประสบการณ์ชีวิตในช่วงนี้นะครับในการเรียน ในสาขานี้นะครับ น้องครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับวันนี้มาคุยกับพี่นะครับพี่จะมาสัมภาษณ์น้องแล้วก็อยากน้องได้ให้ความรู้กับน้องๆกับท่านผู้ชมนะครับ
ครับผม ครับ
ในเรื่องในส่วนประวัติส่วนตัวด้วยนะครับในเรื่องการเรียนเรื่องการใช้ชีวิตในมหาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับอยากให้น้องแนะนำตัวสักนิดนึงก่อนครับผม
ครับ ครับผมผมสวัสดีครับผมนายชยุทธทองวันช่างนะครับ อยู่ปี2สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับชื่อเล่นชื่ออ๋องครับ
ครับผมก็น้องแนะนำตัวคร่าวๆไปแล้วนะครับอยากถาม
ครับผม ครับ
ในส่วนของโรงเรียนที่จบมาครับน้องจบมาจากโรงเรียนอะไรครับ
อืม ผมจบมาจากโรงเรียนเทศบาล6นครเชียงรายนะครับ
ครับ ครับ ครับแล้วก็ครับผม
สู่ เป็นสายวิทย์คณิตครับ
ครับสายวิทย์คณิตตอนที่เรียนสายวิทย์คณิตเนี่ย ชอบในรายวิชาไหนเป็นพิเศษไหมครับตอนที่โดยพื้นฐานเนี่ยครับครับ
อืม ครับผม เอาส่วนตัวผมชอบวิทยาศาสตร์ครับเพราะว่าเราได้รู้สิ่งต่างๆแล้วก็มีการทดลองต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกสนุกสนานไปกับมันครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
แล้วครับต่อไปครับในส่วนของการที่เลือกมาเรียนนะครับทางสายคอมพิวเตอร์ก็คือสายทางวิทยาการคอมพิวเตอร์เนี่ยครับ
ครับ
มีแรงบันดาลใจอะไรหรือไม่มีพื้นฐานยังไงครับถึง
อืม
ต้องมาเลือกเรียนสาขานี้เลยครับครับเพราะว่านอกจากวิทยาการคอมพิวเตอร์พี่ยังเห็นว่ามันมีทาง
ครับผม
graphic design มันมีทางวิศวะคอมพิวเตอร์ด้วย
ครับผม
ทำไมเราถึงต้องเลือกทางวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับ
ก็ ตอนแรกผมก็ไม่รู้จะเรียนอะไรครับแล้ว
ครับ
ก็มีความฝันหนึ่งที่อยากจะสร้างเกมเหมือนกันครับก็
ครับ
ไม่รู้จะเรียนอะไรแล้วก็พ่อก็
ครับ
เห็นว่าผมเล่นเกมบ่อยนะครับอยู่บ้านก็เล่นเกมอย่างเงี้ยครับ
ครับ คือเล่นเกมเยอะ
ใช่ครับพ่อก็เลย
อ่า
ให้มาเรียนทางด้านสายคอมนะครับแล้วก็มีเพื่อนของพ่อเขาแนะนำว่าเออวิทยาการคอมเนี่ยมันมีเขียนโปรแกรมอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ ครับ ครับอ๋อมันน่าจะตอบโจทย์การเขียนการเล่นเกมเราได้อาจจะย้อนกลับมาสู่ตอนที่เล่นเกมก่อนจากพื้นฐานเดิมเนี่ยแสดงเป็นคนเล่นเกมค่อนข้างเยอะเนี่ยตอนสมัยนั้นเนี่ยไม่ทราบว่าเล่นเกมเป็นเกมประเภทไหนหรือเกมยังไงครับครับ
ก็เลย ใช่ครับ ครับ ครับ ผมไปเล่นเกมที่อยู่ในคอมครับไอเป็นเกม
ครับ
MOBA ครับ LOL ครับผม
ครับ ครับ LOL อ่ะอยากให้น้องคุยกับให้เพื่อนๆฟังที่
อืม
LOL MOBA เป็นเกมลักษณะไหนครับ
อ๋อก็เป็นเกมแนววางแผนครับ
ครับ
ก็มัน ในส่วนของเกมก็จะมีตั้งแต่ส่วนของต้นเกมกลางเกมแล้วก็ท้ายเกมครับซึ่งแต่ละส่วนเราก็ต้องคอยวางแผนครับ
ครับ ครับ ใช่ไหมครับ ครับ
แล้วก็ เมื่อมันจะมีความสนุกอยู่ที่เวลาเราวางแผนมาทั้งหมดแล้วครับแล้วพอท้ายเกมนี้ครับเกมมันสูสีกันนี่ครับ
ครับ ครับ
เวลา มี เกิดการฆ่ากัน
ครับ
นิดหน่อยครับมันก็รู้สึกสนุกสนานไปกับมันครับตื่นเต้นดีครับ
ครับ อ๋อมันคือความสนุกสนานในเกม
ครับผม
ทำให้เรารู้สึกว่าเราเล่นเกมแนวแนวนี้สนุกดีเออมันจริงๆแล้วมีเกมหลายแนว
ใช่ครับ
ที่ชอบเรียนเล่นเกม
อืม
MOBA เนี่ยเป็นเพราะว่าการวางแผนหรือเปล่าครับเพ
ครับ
ราะถ้าแนวอื่นอาจจะเป็นยิงกันอย่างเดียว
อ๋อเป็นยิงผมก็เล่นกับเพื่อนบ้างครับ
อ่า ครับ ครับ
แต่ก็รู้สึกไม่ค่อยชอบเพราะว่ามัน
ครับ
ต้องใช้ฝีมือฝึกฝนแต่
ครับ
ผมไม่ค่อยมีความ ไอ้จดจ้องมันเท่าไหร่ครับ
เอาการ คำว่าการควบคุมในเรื่องของเมาส์ต่างๆในการยิงเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าเป็นเกมแบบแนวเอาปืนยิงสู้กันเนี่ยนะครับเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยถนัดแต่ถ้าเป็นแนววางแผนเราชอบ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในแรงบันดาลใจเนาะอยากจะมา
ครับ
ก็ว่าไงคืออยากจะทำเกมนั่นแหละพอเล่นเกมเสร็จแล้วก็อยากทำเกมอ่าคราวนี้พอเข้ามาในเรียนในสาขาเนี่ยครับในส่วนของวิทยาการคอมพิวเตอร์เนี่ย
ใช่ครับ
เนื่องจากว่าน้องทำเกรดได้ค่อนข้างดีนะครับได้รับเกียรตินิยมเหรียญเงินนะครับพี่ก็อยากถามว่าเวลาที่น้องเรียนนะครับน้องเรียนน้องเข้ามาเรียนเนี่ยน้องก่อนที่จะเรียนมีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับในแต่ละรายวิชาเลย
ครับ อ๋อ ครับผม ก็ ตอนแรกเราก็ยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรครับแต่พอเราไปเรียนเนี่ยครับวิชาต่างๆเนี่ยครับ
ครับ ครับ ครับ
มันก็จะมีส่วนที่เราไม่เข้าใจหรือเราสงสัยนะครับ
ครับ ครับ
ก็ ถ้า อาจารย์เปิดให้ถามแล้วก็ถาม
ครับ
ได้เลยครับจะได้เพื่อนบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจด้วยแล้วก็ไม่กล้าถามเงี้ยครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ ต้องวางตัวให้เข้ากับอาจารย์แต่ละคนครับเพราะว่าอาจารย์แต่ละคนเขาก็มีสไตล์ของแกครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ บางคนเขาก็อยากให้เราถามในห้องเลยอย่างนี้ครับบางคนก็อยากให้
ครับ
มาหาแกที่ห้องพักอะไรครับก็
อ๋อ ครับก็ในลักษณะการเรียนน้องก็
ห้องพักอาจารย์ครับ
จะดูอาจารย์เป็นหลักใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว่าอาจารย์แต่ละท่านมีสไตล์การสอนเป็นอย่างไร
แล้วก็
อ่า
เวลากลับบ้านไปครับก็
ครับ
ทบทวนบ้างครับแบ่งเวลาเล่นเกมมาทบทวน
ครับ ครับ
ในเรื่องที่เราไม่เข้าใจครับเพราะว่า
ครับ
เดี๋ยว เพราะว่าด้านวิทยาการคอมนะครับความรู้มันก็จะใช้ต่อๆกันไปแต่ละเรื่องนะครับ
ครับ อ๋อแต่ละเรื่องมันเรียนแล้วมันมีการใช้ย้อนกลับไปสู่ตัวเก่าด้วย
ใช่ครับ
มันมีความต่อเนื่องกัน
ครับ
แต่ว่าตอนที่เรียนมัธยมอ่ะอยากถามอย่างนี้ดีกว่าตอนเรียนมัธยมเนี่ยกับเรียนตอนมหาลัยเนี่ย เราใช้เวลาในการทำความเข้าใจเนี่ยมหาลัยมากกว่าหรือน้อยกว่าตอนที่เรียนมัธยมครับ
ตอนมัธยมนะครับผมไม่ค่อยสนใจเรื่องเรียนเท่าไหร่ครับก็
ครับ ครับครับ ครับ
ถ้ามีการบ้านก็ลอกเพื่อนส่งเนี่ยครับ
อ่าครับผม
ก็ แต่พอมหาลัยครับมันไม่มีใครให้ลอกครับ
ครับ ครับ
ก็เลยต้องพยายามทำเอง
ครับ
เวลาไม่สงสัยเอ้ยสงสัยตรงไหนก็ไปถามอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
ให้เข้าใจครับจะได้มาทำได้แล้วก็ได้มาเข้าใจ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหรือเพราะว่าที่น้องสนใจเรียนแล้วก็ทำได้เกรดได้ดีเนี่ยแสดงว่าตอนที่เรียน ตัวตอนมัธยมเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ตั้งใจหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อ๋อเรา
เพราะว่าตอนนั้นไม่รู้จะเรียน
อ๋อยังไม่มีทิศทางยังมีทิศทางแล้วก็ทำให้การเรียนเราก็คือเรียนให้ผ่านๆไป
ใช่ครับ ครับ
แต่พอถึงจุดนี้เราคิดว่าเรามาถูกทางละ
ใช่ครับ
เกรดมันก็เลยดีขึ้นโดยอัตโนมัติแสดงว่าตัวในเนื้อหาเนี่ยแสดงว่าตอนที่เราเรียนในมหาลัยเนี่ยเรารู้สึกว่าการเรียนเป็นเรื่องสนุก
ใช่ครับ
เพราะเราคิดว่าเรามาถูกทาง
มันมาถูกทางมาเรียนอะไรที่เราชอบไงครับ
อ่า มันเลยไม่ต้องใช้ความพยายามในการที่กลับไปทบทวน
ใช่ครับ
กลับไปเรียนรู้ในตัวเนื้อหาใช่ไหมครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ยในเวลาการเรียนเนี่ยน้องจับกลุ่มยังไงในการเข้ามาเรียนครับคือเด็กเด็กที่เรียนดีหลายๆคนนะพี่เห็นว่าบางทีเขาจะนั่งข้างหน้าสุดเลยของน้องเป็นอย่างนั้นไหมสำหรับเด็กสายคอม
ผม ก็ วันไหนที่
<laughs> ครับ
มีกระจิตกระใจเรียนหน่อยก็นั่งด้านหน้าครับแต่พอวันไหน
ครับ ครับ รู้สึกขี้เกียจบ้าง
รู้สึกขี้เกียจก็นั่งด้านหลังครับ
อ๋อก็คือน้องก็ไม่ได้ fix ตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าจะนั่งตรงไหน
เรียนสบายๆครับ
แต่ก็พยายามทำความเข้าใจในรายวิชานั้นๆ
ครับ
แล้วก็ดูอาจารย์ด้วยว่าอาจารย์แต่ละท่านในสายเปิดว่าในสายคอมเนี่ยจะค่อนข้างจะมีความแตกต่างของอาจารย์เราสไตล์ในการสอนค่อนข้างเยอะที่น้องบอกว่าคน
ครับ ครับผม ครับผม
บางท่านก็ชอบให้ถามในห้องเรียนแต่บางท่านก็ชอบให้ถาม
ครับ นอกเวลาครับครับ
นอกเวลาท่านจะสะดวกกว่าใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้ก็ดูเป็นสไตล์สไตล์ไปอ่ะ แล้วในการเตรียมตัวสอบล่ะครับตัวน้องเองเนี่ยเวลาเตรียมตัวสอบเนี่ย
อืม
เราเตรียมตัวสอบยังไงครับเรียนเตรียมนานไหมเวลาเตรียมตัวสอบ
ครับผม ก็ประมาณวันหรือ2วันนี้ครับก็จะไปจับกลุ่มกับเพื่อนๆครับ
ครับ อืม
ก็
เออน้องเตรียมไม่มากนะแค่ประมาณ2 วันเองเออ
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเราเข้าใจในห้องแล้วเงี้ยครับ
ครับ
มันเป็นความรู้ที่แบบใช้ความเข้าใจครับพอเข้าใจปุ๊บก็ทำได้เลยครับ
สะสม อืม ครับ
ก็เรียนไม่ยากครับผม
ครับแล้วเวลาจับกลุ่มกับเพื่อนคือจับกลุ่มติวหรือยังไงครับ
ก็
หรือว่าจับกลุ่มอ่านหนังสือร่วมกันหรือยังไงครับสไตล์ของตัวน้องเองกับกลุ่มเพื่อน
ก็ ทบทวน
ๆครับ
เพราะว่า อาจารย์ออกข้อสอบนี่ไม่ได้ออกมาจากเนื้อหาที่สอนมากเท่าไหร่ครับก็ทบทวนให้เข้าใจ
ครับ ครับ ครับ
สมมติเราจำเรื่องนี้ไม่ค่อยได้ก็มีเพื่อนอีกคนคอย
ครับ ครับครับ
ช่วยของเราครับก็จะเป็น
ครับผม
จับกลุ่มกับเพื่อนเนี่ยครับ
ครับครับผม
ก็จะทำให้ติวอะไรแล้วได้คะแนนออกมาดีครับ
อืมก็คือแต่ละคนเขามีความโดดเด่นต่างกัน
ครับผม
นั่นแสดงว่าการเรียนเนี่ยเวลาที่เราเรียนในระดับอุดมศึกษาเนี่ยเนื่องจากน้องมีก๊วนเพื่อนๆเนี่ย
ครับ
ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยแสดงว่าเพื่อนแต่ละคนเวลานี้เราก็ช่วยกันเรียนช่วยกันติวสิครับอย่างนั้น
ใช่ครับ
อืมอันนี้แตกต่างไหมครับแตกต่างกับตอนเรียนมัธยมไหมครับ
อืม
การจับกลุ่มแบบนี้หรือว่าการทำอะไรแบบนี้ครับ ต่างไหมครับ
ตอนมัธยมนะครับ ผมก็มีเพื่อนอยู่นะครับแต่
ครับ
ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ช่วยเหลือ
ในลักษณะแบบนี้
ลักษณะแบบนี้ครับเพราะว่า
อ่า
ตอนนั้น แต่ละคนเขาก็เก่งหลายด้านก็มีครับเพราะว่าเนื้อหาของมหาลัยจะเป็นปูหลายๆด้านนะครับ
อ่าอ่า ครับครับ
ก็บางอย่างผมไม่ชอบผมก็ไม่ติวอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อแต่นี่มันกลุ่มเป็นก้อนเดียวกัน
แต่ ใช่ครับ
มันเรียนในเซตวิชาเดียวกันซึ่งพอดีความสนใจมันไปทางเดียวกันด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลยช่วยกันได้เต็มที่
ใช่ครับ
นี่คือการเตรียมแต่ว่าน้องก็ไม่ได้เตรียมตัวสอบนานแต่อาศัยว่าเวลาที่เรียนเราเข้าใจเต็มที่
ครับ ตั้งใจในคาบดีกว่าครับ
แต่ถ้าดีกว่าแล้วก็พอมาสอบเนี่ยแป๊บเดียวแค่วันสองวันก็สามารถที่จะเข้าไปทำข้อสอบได้ดีละ
ครับ ครับผม
ครับแล้วคราวนี้กลับมาที่ตัวรายวิชาเนื่องจากว่าตอนนี้น้องอยู่ปีที่2ใช่ไหมครับปี2เนี่ยแต่คงได้เรียนมาเหมือนกับเป็นครึ่งทางละ
ปีสองครับ ครับ
พี่อยากถามว่าในรายวิชาอะไรที่เรารู้สึกว่าเราชอบเราประทับใจ
อืม
พอเห็นว่าชอบสร้างเกมคราวนี้เนี่ยมาตรงเนี้ยได้เรียนวิชาที่สร้างเกมหรือยัง
อ๋อ
เออ
ก็ตอนนี้ก็ปีสองนะครับก็เริ่มได้เรียนเกี่ยวกับวิชาที่ได้ให้สร้างเกมแล้วครับ
ครับ ครับ
ก็ จากความฝันตอน ที่ก่อนจะเข้ามาเรียนนะครับ
ครับ
ก็คิดว่าเกมน่าจะสร้างไม่ค่อยยากครับแต่พอ
ก็คิดว่ามันง่ายก็คิดว่าคงสร้างเองได้ <laughs> ครับผม
มาเรียนเอง <laughs> ครับผมพอมาเรียนเอง มันได้เรียนรู้ว่าเกมเนี้ยกว่าจะขยับไปด้านทิศนี้ทิศนี้อย่างเงี้ยครับแล้วก็มันต้องใช้การคำนวณอะไรหลายอย่างครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ทำให้รู้ว่าเกมหนึ่งเกมเนี่ยครับไม่ มันก็เป็นไปได้ยากครับที่เราจะสามารถสร้างได้เองครับ
ครับ ครับ
ก็ต้องพึ่งพาหลายๆส่วนครับ
ก็คือตอนที่อยู่เรียนอยู่มัธยมแล้วก็ตอนที่เราเข้าใจใหม่ๆว่าการสร้างเกมเนี่ยน่าจะเป็นการสร้างที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไร
ครับผม
แต่พอเรามาเรียน ในศาสตร์ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ย ได้เรียนเห็นว่าน้องได้เรียนเรียกว่าการบังคับใช่ไหมครับการบังคับการเคลื่อนไหวของตัวโมเดลหรือตัว
ใช่ครับเป็น ตัว
ละคร
ตัวละครนะครับ
น้องรู้สึกว่ามันซับซ้อน
ใช่ครับ
การที่เคลื่อนจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง
ครับแล้วก็
การสั่งการมันไม่ได้ง่ายเลย
ครับผม
แต่เกมเกมหนึ่งเนี่ยมันประกอบด้วยหลายๆส่วนเนาะเรื่องดนตรีก็มีกราฟิกก็มีนะคือหลายๆเรื่องเราก็เลยรู้สึกว่าเกมเนี่ยมันไม่ได้สร้างง่ายๆนะครับต้องสะสมประสบการณ์
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
เราก็ต้องทำงานเป็นทีมด้วย
ครับ
นะครับคราวนี้เนี่ย ตัวรายวิชาอะไรที่น้องมีตัวไหนที่ประทับใจอีกไหมครับที่เรียนมารู้สึกว่าสนุกกับมันนะครับ ชอบคำนวณรายวิชาตัวไหน
เป็นชอบ ชอบวิชาที่ใช้คำนวณนะครับเพราะว่า
ครับ
เป็นอะไรที่ คำนวณเราชอบอยู่แล้วครับ
ครับ
เรื่องคณิตศาสตร์คำนวณอะไรครับ
อ๋อแต่พื้นฐานเดิมน้องก็คือเป็นคนชอบคำนวณอยู่แล้วแล้ว
ครับผม
การคำนวณเนี่ยกับทางคอมเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
อืม
เห็นว่าเรียนตัวคำนวณเยอะเหมือนกัน
ครับผม ก็ เวลาเรา จะสั่งให้คอมมันทำงานอะไรเงี้ยครับ
ครับ
มันก็ต้อง เราก็ต้องเข้าใจ
ครับ
เรื่องของคอมมันครับว่า
ครับ
คอมมัน มีการคำนวณอย่างนี้ครับเราก็ต้องศึกษาการคำนวณให้มันเข้าใจว่า
ครับ
เราต้องสั่งยังไงถึงคอมมันจะทำงานตามที่เราต้องการเนี่ยครับ
มัน หมายถึงว่า แสดงว่าการคำนวณที่เราได้รู้มาเนี่ยมันนำไปใช้ในการสั่งการ
ใช่ครับ
กับระบบคอมที่เราต้องการให้ได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการใช่ไหมครับ
ครับผม
ฉะนั้นตัวคำนวณก็เลยกลายเป็นพื้นฐาน ของการโปรแกรม และเห็นว่า
ครับ
ตอนนี้เห็นว่ามีเรื่องของ IoT เข้ามา พี่อยากถามว่าตัว
อืม
IoT เห็นว่าน้องอบรมมาเสือๆร้อนๆเนี่ย
ครับผม ครับ
อ่า IoT ต้องให้น้องอธิบายหนึ่งว่า IoT นี่คืออะไรครับเราเรียนไปเพื่ออะไรเอ่ย
ครับผม อ่า IoT นะครับเป็น
ครับ
Internet of Things ครับก็จะเป็นการสั่งการให้
ครับ ครับ
อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยครับทำงาน
ครับ
ผ่านระบบ ที่เราสร้างขึ้นครับก็
ครับ
เช่นการเปิดน้ำเปิดไฟครับอาจจะเป็นใช้รับรู้ด้วยเสียงด้วยอะไรครับ
ครับ ครับ
ก็ที่ผมไปอบรมมาล่าสุดนะครับเป็นการอบรม IoT ครับก็
ครับ
ซึ่งผมก็ได้คิดจะทำนวัตกรรมเครื่องผสมน้ำครับ
อ่า
ครับ
หมายถึงว่าเราพอเรียน IoT มาเนี่ยน้องเกิดไอเดียว่าเอ๊ะเราจะทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม
เครื่องผสมน้ำตัว IoT มันไปช่วยยังไงครับตัวเครื่องผสมน้ำเนี่ย
อ๋อ
ปกติเราใช้มือทำเนาะเราก็เอาส่วนผสมใส่เองคราวนี้ถ้าเป็น IoT เนี่ยมันไปช่วยยังไง
ครับ ครับ อืม
ให้เครื่องผสมน้ำเนี่ยมันแตกต่างจากเราใช้ manual ทำยังไงครับหรือใช้มือทำยังไงเอ่ย
ก็ผมก็ความรู้ก็ยังไม่ค่อยเยอะครับก็
ครับครับครับ
คิดว่าก็จะมี
มันมีความเป็นไปได้อ่า
หน้าต่างที่ให้กดว่าเราจะต้องการน้ำอะไรอัตราส่วนเท่าไหร่สูตรไหนเงี้ยครับ
ครับ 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 ครับ
เราก็กดไปปุ๊บเครื่องก็จะทำงานให้อัตโนมัติครับเพียงแค่เรากดปุ่มเดียวก็ได้น้ำออกมาน้ำผสมออกมาเลยครับ
อ๋อ ครับ ครับซึ่ง IoT ที่เราอบรมก็คือว่าเป็นการไปสั่งการโดยระบบอัตโนมัติคือเราสั่งการผ่านอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นรูปของอะไรซอฟต์แวร์หรืออะไรก็ตามใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ได้ตามที่เราต้องการเลย
ครับ
โดยที่เราไม่ต้องอาจจะต้องไม่ได้ไปอยู่หน้าเครื่องเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
สั่งการออกมาเป็นสิ่งนั้นอันนี้คือเป็นโปรเจกต์ที่เราจินตนาการไว้
ครับผม
ว่าเราจะต้องทำในแนวนี้แหละนะครับ
ครับ
ต่อไปครับในเรื่องของคราวนี้เนื่องจากรายวิชาหลักๆเราคุยกันไปละ
ครับ
แสดงว่าน้องสนใจทางด้านนี้แหละแล้วก็นี้รายวิชาพื้นฐานต่างๆเนี่ยอย่างเช่นวิชาภาษาอังกฤษเอ่ย วิชาเสรีเลือกเสรีเองเนี่ยเรารู้สึกว่าพอเรามาเรียนเนี่ยน้องได้ ชอบในรายวิชาไหนเป็นพิเศษไหมครับ
อืม ผมชอบ
พวกจิตวิทยามีเรียนไหมกฎหมายเรียนไหมหรือว่าเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยครับไม่รู้ว่าตัวรายวิชาไหนที่เป็นวิชาพื้นฐานที่เราชอบเป็นพิเศษ
อ๋อ ภาษาอังกฤษครับผมภาษาอังกฤษเอ้ยภาษาอังกฤษก็
ภาษาอังกฤษ ครับ
รู้สึกชอบครับเพราะว่าเรียนง่ายครับของมหาลัยก็
ครับ ครับ ครับ
ทำให้เราสามารถสื่อสารแล้วก็
ครับ
มีการที่มันมีไอ้เวลาคำศัพท์อะไรพวกนี้ครับก็คอมพิวเตอร์ก็เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันเนี่ยครับ
ครับ คือพื้นฐานในศึกษาเรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยโดยส่วนใหญ่ข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษและส่วนใหญ่
ใช่ครับ ครับผมก็
ครับ
ภาษาไอ้วิชาภาษาอังกฤษของมอก็สามารถช่วยให้
ครับ อ๋อมาช่วยมันเป็นการเสริมซึ่งกันและกันในรายวิชาหลักทำให้เราเรียนได้เข้าใจมากขึ้นใช่ไหมครับอ่าคราวนี้จะถามว่าเวลาที่น้องเข้ามาเรียนเนี่ยมีกิจกรรมเสริมอะไรที่น้องรู้สึกชอบมีไหมครับ
ครับ ครับ
ที่เป็นกิจกรรมนอกจากการเรียนในชั้นเรียนเนี่ยครับได้ทำโปรเจกต์หรือว่าได้ไปทำกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมไหมครับ อย่างเช่นเห็นว่าน้องว่ามีอะไรชมรมคอมพิวเตอร์
อืม
ชมรมคอมพิวเตอร์ของคณะหรือเปล่าครับ
อ๋อของคณะครับ
อ่าครับ ครับ
ก็ ไม่ค่อยได้เข้าร่วมเท่าไหร่ครับ
ครับครับอ๋
ก็เลยไม่รู้อะไรครับ
อโอเคครับแสดงว่าในส่วนกิจกรรมอาจจะไม่ได้ทำอะไรมาก
อืม ครับ
เน้นในตัวรายวิชา
ครับ
แล้วก็ในการใช้ความรู้จากการเรียนในชั้นเรียนซะมากกว่า
ครับ
นะครับคราวนี้ครับอยากให้น้องพูดถึงความประทับใจในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายแล้วกัน
ครับ
นะครับว่าสภาพแวดล้อมหรืออะไรก็ตามหรือคุณครูหรือว่าอาจารย์หรือว่าเพื่อนๆนะครับอยากให้น้องคุยฟังสักนิดหนึ่งว่าเรารู้สึกเรียนเรามีความสุขเรามีความสนุกยังไงในการเข้าเรียนอันนี้ไม่เกี่ยวกับ การเรียนในชั้นเรียนนะครับ
ครับ
ดูบรรยากาศหรือสภาพแวดล้อมครับผม
ก็ มาเรียนสาขาวิทย์คอมครับก็เหมือนจะเป็นโชคดีของผมครับที่มีรุ่นพี่
ครับ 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 ครับ
ที่อายุต่างกันมาเรียนด้วยกันนะครับก็ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่ได้เกาะกลุ่มกันหรอกครับกระจัดกระจายกันไปทั่ว
ครับ ครับ ครับ
แต่พอได้ร่วมงานกันเนี่ยครับก็รู้สึกว่าพี่สองคนเขารู้สึก
ครับ ครับ
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับก็บางเรื่องที่ผมไม่ได้ผมก็
ครับ
สอนพี่เขาพี่เขาก็ได้บางเรื่องครับเขาก็มาสอนผมนี่ครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็รู้สึกประทับใจที่
ครับ
เปิดโอกาสให้เรียน
ได้เจอรุ่นพี่
ได้เจอรุ่นพี่
ได้เจอเพื่อนต่างวัย
เพื่อนต่างวัยครับ
ใช่ไหมครับ
ก็ได้มาเรียนด้วยกัน
ถือว่าเป็นความเขาเรียกว่าความกลมกล่อมที่ดีนะเราก็เหมือนกับแลกเปลี่ยนอะไรกับ
ครับผม
พี่ๆทั้งสองคนด้วย
ครับ
มันก็ทำให้การเรียนมีความสนุก
ครับ
นะครับครับท้ายนี้ครับก็อยากจะให้น้องฝากอะไรไว้ให้กับท่านผู้ชมหรือน้องๆที่สนใจจะมาเรียนในสาขาด้านนี้ครับผมครับ
ครับผม ก็สาขาวิทยาการคอมนะครับเรียนไม่ยากครับ ก็ถ้าหากรักในด้านคอมนะครับก็ สามารถมาเรียนได้เลยครับ แล้วก็เวลาเรียนนะครับก็ขอให้น้องๆเกาะกลุ่มกันนะครับการทำงานด้านคอมครับมันต้องมีหลายด้านอยู่แล้วครับก็อยากให้
ครับผม
เกาะกลุ่มกันการทำงานเป็นทีมนะครับ
ครับก็เน้นเรื่องการทำงานเป็นทีมน้องอ๋องเนาะ
ขอบคุณครับ ครับผม
ครับผมโอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องชยุทธทองพันช่างมากนะครับที่มาให้ข้อมูลในวันนี้แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้ขอบคุณมากครับน้องครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมก็หวังว่าวันนี้นะครับท่านผู้ชมคงได้รับ เขาเรียกว่าประสบการณ์ที่ถ่ายทอดจากน้องๆที่อันนี้ก็คือเรียนมา2ปีแล้วนะครับน้องเป็นนักศึกษาปีที่2ของสำนักวิชาคอมในด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับก็หวังว่าข้อมูลเหล่านี้คงเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับครับท้ายนี้วันนี้ครับหมดเวลาแล้วครับ พบกับเทปต่อไปกับ นักศึกษาเหรียญเงินเหรียญทองท่านต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม